อ่าวันนี้เราจะทำอะไรกันคะ
วุ้นวุ้น
วุ้นวุ้นน้ำแดง วุ้นกะทิน้ำแดง
วุ้นกะทิน้ำแดง
อะไรค่ะ พี่ปุญกับพี่ปันทำชิ ใส่อะไรก่อน
ใส่
อ่ะใส่น้ำหวานไอ้ใส่น้ำเปล่าก่อนใส่น้ำเปล่าใส่น้ำเปล่าก่อนค่ะ เทเลยเทน้ำเปล่าใส่ถ้วยเลยลูก
ยายาเลยเหรอ อย่าแย่งกันเลย
พี่ปุญตักกะทิพี่ปุญตักกะทิ อ่ะพี่ปุญตักกะทิใส่ พี่ปันตักน้ำเปล่า
ตักกะทิ
อ่ะใส่เลยค่ะ ค่อยๆค่อยๆ
ชุดเลอะหมดเลย เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำใหม่ใช่ไหมอ่ะ ค่อยๆทำ
ค่อยๆอ่ะเทเลยลูกเทใส่เลยโอเค
หนูก็เทใส่
อ่ะพี่ปุญเทใส่
ไม่ใส่เลย ใส่อะไรต่อเนี่ยใส่ให้หมดเลยนะ
อ่ะพี่ อ่ะครับครับเก่งมากอ่ะคนคนค่อยๆคน
ไม่เอาให้หนู
อ่ะใส่ผงวุ้น อ่ะพี่ปั้นพี่ปั้นใส่ผงวุ้นพี่ปั้นใส่ผงวุ้นด้วยครับเอาเอาเทเลยลูกเทเลยไม่ต้องตักแล้ว
หนูอยากใส่สองวุ้นด้วยกันอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเท
เราก็จะใส่ผงวุ้น โอ้ค่อยๆคนพี่ปุญ
พี่ใส่น้ำแดงนะ
อ่าต่อไปใส่น้ำแดงค่ะ
ใส่น้ำแดงเปียกเลย เยอะมากเหรอ
โอ้
ใส่มั่งใส่มั่ง หนูก็ใส่มั่งเท
เทเลยค่ะ
เทหมดเลย ให้พี่คนก่อน อุ้ย เดี๋ยวให้ล้าง อุ้ยมันเป็นสีชมพู
กาวก็วุ้นกะทิน้ำแดงนะคะ สีอะไรเป็นตอนนี้เป็นสีอะไรนะ
สีชมพูพี่
โอ้ยหอมมากเลย หอมไหม
อยากกินน้ำชมพูอ่ะ
คนคนคน
เอ้ย
ค่อยๆคนค่อยๆคนพี่ปุญค่อยๆคนนะคะ
โอ้โหดูสิ เลอะ
เลอะหมดเลย ใครจะเก็บล่ะทีนี้
แม่ไง
อ้อ อ้อแม่อีกแล้ว
เนี่ยเหรอน่ะ
อะ กินน้ำแดงเลยเหรอ ตอนนี้เรากำลังรอวุ้น เรากำลังรอให้วุ้นเซ็ตตัวก่อน
แม่
ประมาณห้านาทีแล้วเดี๋ยวเราจะเอาลงไฟกันนะคะ
อยากกินอ่ะ
หิวยัง พี่ปั้นหิวยัง
เหี่ยวอยากกินน้ำชมพู
พี่ปุญหิวยัง
เหี่ยวอยากกินน้ำชมพู
ยังกินไม่ได้ค่ะ ยังไม่ได้ตั้งไฟเลยค่ะ ยังไม่เย็นเลยค่ะ ยังไม่เป็นวุ้น
ไปเล่น
น้องปาดไปไหนบอกแม่สิ
ไปนอน
น้องปาดไปนอน น้องปาดเลยไม่ได้มาช่วย
ไปเล่นกันเถอะ ไปเล่นกันมา ดูไปเลยก็ได้ดูไปเลย จับจับจับมือนะ เดี๋ยวค่อยๆนะเดี๋ยวก็จะจับ
อ่ะจับจับด้วยกันค่อยๆเท
เทเลย
อ่ะเทใส่ทั้งถ้วยเลย
เลย
ปึ๊บ โอเค นี่แม่กำลังคนอยู่
ตายแล้ว
บุญดูสิ
เอาไปเล่นต่อไปเล่นใหม่
บุญดู บุญดู เดือดปุดๆเลย
คุณยืนดูไม่เอาไม่แย่งกันจับเฉยๆ
นี่ เอาวุ้นมาตั้งไฟนะคะ
ขอจับเฉยๆนะแค่รู้ดู
ให้วุ้นพอละลาย แล้วเดี๋ยวพอเย็นเราก็จะตักใส่แม่พิมพ์กัน
จับเฉยๆ จับเฉยๆขอจับเฉยๆอุ้ยเดี๋ยวดูแลไอ้ให้ไอ้นี่มันพี่ก่อนไอ้ ก็ว่าก็ชีวิตเสีย
มาของพี่ปุณมาก่อนค่ะ ไหนของพี่ปุณพี่ปุณมาแม่จะตักใส่แม่พิมพ์แล้วเอามือออกนะคะ
ต่อแถว
เดี๋ยวตักให้ พี่ปุณก่อนนะ
ใจ
สวยมาก อ่า ต่อไปของพี่ปั้น พี่ปุณระวังหกค่ะ ร้อนอยู่ เดี๋ยวเราจะไปแช่ตู้เย็นกัน
แช่ตู้เย็น ไปที่ตู้เย็นแช่ตู้เย็นด้วยไหม อย่าพอแล้วค่ะ ป้า เขาป้าอย่าเยอะอ่ะ พอแล้ว
อ่ะพอแล้ว
อุ้ยฟิว พอแล้ว พอแล้ว
อ่ะพอแล้ว อีกแก้วนึง
เยอะๆเลยอันเนี้ย
อีกแก้วนึงครับ อีกแก้วนึ
อยากดูสีตัวละเสาเฮ้ยอะไร
ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟิวอะไรอ่ะ
น้ำหวานเฮโลบอยไงลูกเพราะเราใส่น้ำแดงลงไป
รู้ด้วยให้เยอะๆนะ ให้เยอะๆเหมือนนี้ป้าหน่อย ให้เยอะๆเหมือนนี้ป้าหน่อยนะ โอ้เท่ากันเลย
นี่วุ้นกะทิเราเสร็จแล้วนะคะ นี่เราเอาออกมาจากตู้เย็น วุ้นกะทิที่เราใส่ไว้ในแก้วกระดาษนะคะ นี่แล้วก็ ค่อยๆบีบปิ๊บปิ๊บ สวยงามมาก